ส่องคอมเมนต์ชาวเน็ตคิดยังไงใหม่เจอดราม่าแฟนคลับไม่ปลื้มเรียกพีพีว่าน้องสาว เรื่องฮอตที่โซเชียลถกเถียงกันรัวๆในประเด็นที่นางเอกใหม่ดาวิกา เรียกพีพีกฤษฏ์ว่าลูกสาวและน้องสาว โดยมีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความบอกว่า ค่อนข้างจะน่ารำคาญนะ ตอนใหม่ดาวิกาเรียกน้องสาวก็ทีนึงละ คือทำไมเรียกลูกชายน้องชายไม่ได้ อยากจะทราบเหตุผลค่ะ ในเมื่อน้องก็คือผู้ชาย ตอนใหม่ดาวิกาก็เรียกลูกสาวนะหงุดหงิด อารมณ์เสีย ตั้งแต่ใหม่ดาวิกาละมันเป็นอะไรมากไหมกับการแอดสุ่มเพจคนอื่นยิ่งสนิทก็ต้องยิ่งให้เกียรติกัน หลังจากนั้นก็เกิดความเสียงแตกโดยมีหลายคนแสดงความเห็นในประเด็นนี้เป็นจำนวนมากอาทิเช่น ถามน้องก่อนไหมคะ ก่อนที่จะออกความคิดเห็นแทนน้องอะค่ะ อย่าต้องให้คนอื่นที่ไม่ชอบน้องเพราะคุณเลย คือคนที่เขาสนิทกันส่วนติ่งคืออะไร บางทีก็ไม่จำเป็นต้องมีศักดิ์เหมือนภาษาอังกฤษก็ดีเหมือนกัน UUII จบไปเลย ประเทศไทยพวก sensitive นี่เยอะจริง แล้วบางคน sensitive กับเรื่องคนอื่นมากกว่าตัวเองซะอีก ให้ทักทายแบบเฮ้น้องชายแบบนี้หรอ คิดไม่ออกนะ แล้วเจ้าตัวเดือดร้อนไหม หรือพวกหล่อนเดือดร้อนแทนติ่งประสาทแดก เรียกลูกสาวก็ถูกละไง เขาแมน 100% เรียกลูกสาวแล้วดราม่าก็ว่าไปอย่าง บางทีแฟนคลับนี่แหละตัวประสาทแดกจริงๆ เขาอยู่ของเขาดีๆ ตั้งสตินิดนึงก่อนจะว่าศิลปิน